กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคย วันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากบ่ได้รายงานราคาข้าวเปลือกฝากพี่ฝากน้องเลยพี่น้อง มื้อนี้ราคาข้าวมะลิดอข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง อุบลราชธานีกิโลกรัมละ สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ สุรินทร์ สิบสองบาทต่อกิโลกรัม ส่วนข้าวเหนียวดอ เจ็ดบาทกว่า ส่วนข้าวมะลิแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงสุดกิโลละ สิบเจ็ดบาท ตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันพี่น้อง หลังจากหยุดหลายมื้อพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังกะมีหลายๆจังหวัดปรับขยับขึ้นและกะมีราคาคงที่เป็นทิศทางที่ดีพี่น้อง ส่วนข้าวเจ้าหอมมะลิข้าวนาปรังข้าวมะลิกขสิบห้าข้าวดอพี่น้องโซนอุบลมื้อนี้ราคาสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ส่วนสุรินทร์ สิบสองบาทต่อกิโลกรัม ส่วนข้าวเหนียวดอพี่น้องข้าวเหนียวดอเจ็ดบาทกว่าพี่น้อง เอามาไปอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาขยับขึ้นที่ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย บาท กาญจนบุรีราคาคงที่ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาท ฉะเชิงเทรา ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาท ชัยนาทมื้อนี้ขยับขึ้น หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาท นครนายกขยับขึ้น หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทพี่น้อง นนทบุรีก็ขยับขึ้น หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาท กำแพงเพชรขยับขึ้น หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ก็ขยับขึ้น หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน ส่วนนครปฐมราคาคงที่ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานีคงที่ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีกะคงที่ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้อง ลพบุรีมื้อนี้ราคายังนิ่งคือเก่า หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรี หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่ อยุธยามื้อนี้ หกพันสองร้อย ถึง หกพั หกร้อย บาทต่อตัน ราชบุรีราคานิ่งที่ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่ นครสวรรค์ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลกราคายังนิ่ง หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราช ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด ราคาจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง ราคาหลังหยุดยาวช่วงสงกรานต์พี่น้อง มาต่อกันที่ราคา ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวนาปีข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ราคายังคงที่พี่น้อง บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท นครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ร้อยเอ็ด มื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ส่วนยโสธร หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันพี่น้อง อุดรธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน นี่ก็เป็นข้าวแห้งข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด พี่น้องข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง หลังจากป้าน้อยบ่ได้รายงานฝากพี่ฝากน้องมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ก็ติดภารกิจหลายอย่างพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องเรื่องราคากลางข้าว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel หาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ